สวัสดีครับผมช่างขาเลาะพาดูพาทำพากินพาเที่ยวนะครับ วันนี้เรา มาถึงนี่แล้วครับ วัดโคสมังคลารามตำบลโคกสว่างอำเภอปาปากจังหวัดนครพนม อ่าด้านนี้จะเป็นทางเข้านะครับ อ่าด้านหลังก็จะเป็นเจดีย์ครับ โอ้มองเห็นเด่นแต่ไกลนะครับ จำลองแบบเป็นเหมือนเขาพระสุเมรุครับจะมีพญานาค อยู่ทั้งสองฝั่งเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันครับ อ่าตรงนี้ด้านหน้านะ โอ้ ใหญ่โตมโหฬาร
พระมหาธาตุเจดีย์
อ่าเดี๋ยวไปอ่านชื่อกันดีกว่า
พุทธ
พระมหาธาตุเจดีย์โคสปัญโยศรีพนม สิไปต่อหรือสิพอสำนี ย่านเมื่อยตี บ่กล้าขึ้น
ร้อนแน่นอน
<laughs> ร้อนแน่นอน แดดขนาดนี้ไม่ร้อนนี่ไม่รู้จะว่าไงแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในดีกว่าว่าเป็นยังไง ไหนๆก็มาแล้วอะ กระเทือนกระเทือน ไม่ต้องกลัว มากับช่างขาเลาะไม่ต้องหาไม่ต้องหาสาระสาระไม่มี มาแค่ดู ดูพอได้เห็นก็พอ โอ้พญานาค โอ้เดินผ่านแดดนี่นี่อุณหภูมินี่พุ่งขึ้นไปสี่สิบองศาเลยเนี่ย โอ้ร้อนร้อน อนุญาตให้เข้าภายในได้กรุณาถอดเกิบ และเช็ดเท้าให้สะอาด โอเคครับ ถอดตรงไหนอ่ะ ข้างบนเนี่ย แค่ดูข้างในไม่ขอขึ้นข้างบนได้ไหม ข้างบนมีคนใช้กระจกอยู่ โอ้สูงมากครับ
บันทึกค่ะ
ให้ดูนี่เริ่มเริ่มสูงแล้ว ข้างในเปิดเพลง เหมือนจะยังไม่เสร็จดีนะกำลังทำอยู่อ่ะเดี๋ยว อ๋อช่างกำลังทำงานอยู่ ยังไม่เสร็จดี อ่าเดี๋ยวลองขึ้นไปไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบน จะดูว่าวิวด้านล่างเป็นยังไง
ขึ้นเลยแล้วก็ อุ้ย
ขึ้นมาแล้วโอ้ยดูวิวมุมสูง โอ้เห็นไปลิบเลย อ่าเดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบน ขึ้นมาไม่ทันไรหอบแล้ว <laughs> หอบหากหากแล้ว โอ้โห วิวมุมสูงครับวิวมุมสูง เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนอีก เดี๋ยวดูชั้นสองก่อน น่าจะยังไม่เสร็จนะ ไอ้ยะมีลิฟต์ด้วย แต่ด้านในเราไม่ขึ้นเดี๋ยวเราไปขึ้นบันไดรอบนอกดีกว่า
มีมีลิฟต์ด้วย
เพราะว่ายังทำไม่เสร็จนะ อุ้ยลมค่อนค่อนข้างแรง
อันนั้นวัดอะไร
โอ้สูง โอ้โห อยู่ด้านบนสวยครับ เพราะว่าเราเริ่มขึ้นเดินขึ้นมาสูงขึ้นเรื่อยๆ
จับได้ไหมนี่
โอ้โหวิวสวยครับด้านบน
มองไม่เห็น มองไม่เห็น
เดี๋ยวค่อยไปดูข้างล่าง
โอเค
นี่นั่งดูอย่างนี้มองวิวข้างนอกอะ
ไม่ใช่ ถ้าเกิดได้ตัวเล็กๆหนึ่งตัวมันไปตายเลยใช่ไหม
โอ้ยคนใหญ่ตกไปก็ตายลูก โอ้โห อ่ะคลิปนี้ก็เดินชมวิวอย่างเดียวแล้วครับเนี่ย
อีกเดียวจะถึงแล้ว
โอ้ อ่ะ ขึ้นไปด้านบน โอ้ย โอ้ย เหนื่อย เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมวิวด้านบน
ขาลูกจะลงได้ไหมเนี่ย
ตอนลงใส่ต้องกิ้งลงแล้วเนี่ย
โอ้ย สวย
โอ้ขึ้นมาถึงยอดแล้วครับ เดี๋ยวจะถ่ายวิวรอบๆให้ชมครับ โอ้ย โอ้
กินเจล
อ่าเล่นเอาหอบเลย เดินดูวิวรอบๆก่อน อายุมากไปเที่ยวที่ไหนก็ลำบาก ตอนนี้หลงทิศแล้วไม่ว่าไม่รู้ว่าทิศไหนเป็นทิศไหนละ โอ้จุดนี้
ลงไหม ลงแล้ว
เดี๋ยวค่อยลง เดี๋ยวดูรอบๆก่อน ลิฟต์ อ๋อ เดี๋ยวเดินลงดีกว่าจะได้ดูบรรยากาศตอนลงด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ดูเนี่ยโอ้ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อน
ดีนะที่เราขึ้นมาสุดเนี่ย แม่ไม่ยอมมา
โอ้วิวสวยครับวิวสวย อ๋อ ดูวิวรอบๆนะ ขึ้นมาแล้วตอนขึ้นเหนื่อยครับตอนนี้เริ่มจะหายเหนื่อยแล้ว โอ้โหวิวใช้ได้เลยครับ นี่อยู่ที่บนพื้นที่สูง แล้วก็จะเห็นวิวรอบๆนะ
ขอถ่ายรูปก่อนได้
ได้เลยครับ เป็นไงครับชายโก้ขึ้นมาด้านบน
หอบครับ
เอาหอบทำไมครับวางที่
ก็มันเยอะไม่มีใครช่วยจับช่วยถือกันเลย ให้ผมหอบอยู่คนเดียว
อ๋อ นี่เป็นไงข้างบน
ครับ วันนี้โอวิวสวยงามนะพี่
วิวสวยนะ
สวยงามครับ ก็อยาก
ว่ามองไปได้ไกลแบบสุดลูกหูลูกตานั่นแหละสามร้อยห้าสิบองศาสามร้อยแปดสิบองศาไม่พอนี่ต้องสี่ร้อยห้าร้อยองศานะ
สี่ร้อย ครับครับ
ห้าร้อยองศาเพราะว่าขึ้นมาข้างบนนี่จะมองเห็นวิวรอบๆทั้งหมดเลย
อืม เห็นได้รอบเลยนะพี่
แต่ตอน แต่ตอนนี้เราเลือกที่จะคุยกันด้านนี้ใช่ไหม
อ่า
เพราะว่าเงาเจดีย์จะบังพอดี
ลอง
ถ้าไปตรงนู้นอาจจะโดนแดด
ลองลองลองไปทั้งลองดูไหมลองไปแล้วลองให้น้องๆได้ดู
เดินไปรอบนึงแล้ว
โอเค
เหนื่อยมากร้อนด้วย
ครับผม
อ่า
โอเคนะครับ
ครับผม อ่างั้นเดี๋ยววันนี้ผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปจนจบนะครับ คลิปหน้า จะไปเลาะที่ไหน ติดตามนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ ถูกใจก็กดแชร์นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งครับเพื่อที่ไม่พลาดคลิปต่อไป ขอบคุณครับ